คนไหนใช้มีดอันนี้ที่ปอกกล้วยแล้ว แต่ดูไหนเอาน้ำยา ล้างอเนกประสงค์มาล้างมันไม่ยอมออก ไหนก็เลย ไปดูใน YouTube วิธี เอายางกล้วยออกแบบง่ายๆ เขาบอกว่าให้ใช้มะนาว ไหนก็จะลองดูว่า มันจะออกไหม เพราะว่ามันเหนียวหนึบเลยใส่มีด เดี๋ยว โอ้ก็เหมือนจะออกอยู่นะ แต่ว่ามันก็เหนียวเยอะอยู่อะ ต้องลองดู เดี๋ยวลองดู บีบน้ำลงไปหน่อย แต่ว่าพื้นพื้นกระเบื้องที่มันมีน้ำยางหล่นลงไปไหนใช้น้ำยาอันเนี้ย ใส่ฟองน้ำเช็ดมันก็ออก เพราะว่ามันมันไม่มาก แล้วก็ พอเช็ดแล้วเราเอา น้ำยาใส่ไปก็สามารถ